แค่มีดออกมา
เอาชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว
โอเคพี่มันอยู่ตัวนึงมันอยู่ตัวนึงเห็นปะอยู่ตัวนึงเห็นปะสองตัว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 
รอ พี่มีนะพี่มีแต่ไอ้นั่นอ่ะ
อยู่สามล่าสุดอยู่สามเห็นสามอ่ะ
อยู่เยอะอยู่เยอะเบลเบลอยู่เยอะไม่ต้องมาไม่ต้องมาเยอะมากเยอะมาก
ทำอะไรอ่ะ ไม่มีกล่อง
ตัวตัว ไอ้ไทยคานใครอ่ะไทยคานใครอ่ะ
ผมคนดูเรเวลให้พี่รถผม
หนีไม่หยุดหนีไม่หยุด
ที่สามสีชมพูใครอ่ะ
พี่เลเวลบนมีทากามันตีเรายังอ่ะ
ตีได้แล้วเนี่ย
มึงก็ตีมันดิ
เร็วไอ้เราขอเบลหนึ่งคนนี้นะพี่มันจะลงนะพี่ขอคนนี้นะมันมีคนเดียวพี่ไอ้ล่า
ไหนนะพี่เจมส์ตรงไหนนะ
มันอยู่เลเวลบนคนหนึ่งอ่ะเทสลานะไม่มีใครมาเลย
ทางการเลเวลล่างไม่เห็นดีนะไม่เห็นดี
ถ้ากา ยู เอฟ เราเราตีพี่ตอนนี้
ยังมันยังไม่ถึงเวลาใช่เปล่า
มันร้อยเราเปิดก่อนหรือเปล่า
ไม่มันไล่บัม
เมื่อวานมันเปิดฮุกซุนอ่ะ
ฮกซุนอยู่ลงมาทะเลทรายสองตัวนะ
ผมว่าจะพังนะ
เปิดฮกซุนก่อนหรือเปล่า
รถต่อนี้
ลงมาทะเลทรายมาหน่อย
อะไรกันอะไร
ดินใหญ่ดินใหญ่
เล่นเลเวลบนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ราคาคุกมันอยู่นะ
เดวูโต้ใครอ่ะเดวูโต้ใครอ่ะลำโพงสีเทา
เนี่ยขึ้นมาแล้วเฮ้ยโอ้โหชมชนกูใช่ป่ะล่ะ
ดินใหญ่เลยมึงดินใหญ่เลยมึง
โดนทิ้งบางๆ
หน้านะของมันเต็นหน้านะ
จีทีสามนี่ของใครเนี่ย
ขอสักเม็ดพี่
เป็นหน้าใครวะเป็นหน้าดำหน้า
หน้าที่หน้าของสุดเนี่ยอยู่โรงพยาบาลทะเลทราย
มาตามเพื่อนมาตามเพื่อนมาตามเพื่อนพี่มาตามเพื่อนตามเพื่อน
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไปออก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 
หนีดีกว่า
ไป
ไอ้แล้วสีชมพูใครวะ
พีทพี่พีท
ตายเหรอตายแล้ว
มันจะตาม
ตาย
ร้องอีกเว้ย
ตายพี
ไม้เดียวเองเหรอ
มันจะร้องอีกเว้ยเนี่ย
มาสองคันอุ้ยจะไม่ใช่
พี่รออะไร
พี่ได้ตัวไหนพี่ได้ตัวไหน
ไม่ ก็เมื่อกี้ดิโอ้ยเชื่อไหมก๊อฟหรือไม้ห้าวไอ้กูจอ
เดี๋ยวปนเดี๋ยวปนเดี๋ยวปน
สองคันนะไอ้นี่รถ
เชล
มันเป็นอะไรขับรถอะไรของพวกมันวะตอนเนี้ยมันเป็นอะไรกันไปหมดแล้ว
ร้อยห้าสิบโลเซนนาเวเนโนไล่กู
ปนปนปน
สามคันละ
พี่ตำรวจหมอแปดตำรวจครับ
คาติน่าคาติน่า
โอ้พี่แจ็คไอ้ตัวนี้กล่องซ่อมจุดจุ
เจอจูใจเหรอ
จุดใจโอ้โห
อุ้มมาตอนสี่สองนะ คือ
พี่แจ็คเลขอะไรพี่
ใกล้ผมห้าคัน
เลขสี่เลขสี่คือตอนสองสามทุ่มสองนาทีสามทุ่มค่อยปล่อยสามทุ่มค่อยปล่อย
เลยเลยนะคุมมาหน่อยนึงไม่พี่ถูกนะ
ถ้าหมอเข้าอุ้มเลยไหม
ไหนนะ
หมอไม่น่าเข้าหรอกมั้ง
หน้าหน้าคุกหน้าคุก
แต่คนเข้าเร็วจัดเลยนะเราเพิ่งเปิดเนี่ย
เลยเลยหน้าคุกมาหน่อย
เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม
เยอะเพียบอ่ะสี่ห้าหกเจ็ด
อยากเทสนี่หว่าไอ้ที่เขาประกาศอะ
ไม่ได้
เมื่อไหร่สามทุ่มครึ่งวะแป๊บเดียววะ
แป๊บเดียวพี่แต่สามไม่รู้ว่าสามทุ่มผมจะอยู่หรือเปล่าเพราะผมไปซ้อม
อ๋อสิบห้าสิบห้า
ใช่ครับพี่
ซ้อมทีมอะไรเล่นลงทีมอะไร
น้องผมชวนไปเล่นสตาร์ครับพี่
หรือสตาร์เหรอเออ
ยี่สิบเอ็ดเขาพวกเราน่าจะไปอยู่สตาร์เดียว
เล่น ใช่ใช่เล่นสตาร์เดียว
ใช่
อย่าพูดถึงข้างนอกนะตอนนี้พูดถึงชื่อกงชื่อแก๊งที่เราที่รู้จักในเมืองนี้ได้นะอย่าพูดถึงแบบเรื่องอื่น
เอ้ยใครโดนใครโดนใครโดน
โดนหรอ
เพื่อนโดนเพื่อนเราโดน
ตรงไหนตรงไหน
ซ้อมอะไรพูดได้แต่ว่าห้ามพูดชื่อ
ทางเข้าเมืองอะทางมาเมืองอะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเราไปฉกให้นะ
คุยกันได้ปกติอะไรเงี้ยคุยกันแค่นี้อะไรเงี้ยไปซ้อมไปซ้อมใช้ภาษาดีๆระวังโดนจับผิด
ทางไปเหมืองอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้เราปล่อยมันได้ตอนไหนนะ
สามทุ่ม
อยู่เลเวลนี่เยอะนะเลเวลบน
สามทุ่ม
สามทุ่มก็อุ้มไม่ทันละ
ไอจีโดนนะกูในพีทแหละตอนนี้
อยู่ตั้งไหนวะเขาเหมืองใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวพี่ช่วยเยอะป่ะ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 
ผมดูให้
เยอะพี่เยอะพี่
เยอะเยอะพี่
แล้วทำไมเราเข้าวอลมาแค่นี้กันทำไมเราพวกเราไม่เข้าวอลมาวันนี้
ทำไมเพื่อนเราไปไหนหมดวะพี่
I know I have good judgment. I know I have good taste. It's funny and it's ironic, but only I feel that way. I
<laughs> อ๋อดักเหรอดักเหรอ
เดี๋ยวครับพี่เจ้าเดี๋ยว
ดักเหรอดักเหรอ
ดักใครเว้ย
อ้าว
แจ็คพี่แต่ผมยังไม่ได้อาวุธเลยคือ
ดักหมา
ผมเก็บตู้แล้วมันหายนะรอ
เก็บตู้แล้วมันหายคืออะไรวะ
ใช่เหรอ
ไม่ของมันชอบหายเวลามันเอ๋อพี่
โดนพี่เป็ดไล่
แต่ว่าชอบของชอบหายในตู้
เออพี่หากระทืบคน
เดินเหรอ
เฮ้ยเอานี่อุ้มเลยเอานี่อุ้มปะน้องเอานี่อุ้มปะเนี่ยเดี๋ยวไปเวลาเอาให้ปล่อยสามทุ่มนะปล่อยสามทุ่มปล่อยสามทุ่มปล่อยสาม
เกียร์ทีเนี่ยเกียร์ที
สามทุ่มสามทุ่มปล่อยสาม
ปล่อยสามทุ่มเลย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ผมอยู่เขาเมืองพี่เอ้ยเขาตรงแนวเกียร์
เล่นได้นะเล่นได้ถ้าถ้าไล่นี่สวนเลยนะกูสวนนะถ้าจะไล่กูเนี่ยกูจะเอาแล้วนะ
ใช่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 
หน้าแลนหน้าแลนหน้าแลน
เทล่าหน้าแลน
เทล่าเทล่าหน้าแลนพี่หน้าแลนเกี่ยว
โอเคโอเคโอเค
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ลงไหลพี่ลงลงไปลงไหลลงไปลงไหล
ไม่ไปเร็ววะ
เลี้ยว
ซ้ายน่าจะออกนอกเมืองวะพี่
ออกนอกเมืองพี่ออกนอกเมืองเจอปะ
สีอะไรสีอะไรเอาเนี่ยเอาน้ำเมืองน้ำเมืองน้ำเมือง
พี่เทล่า
ผมกำลังขับสวนเข้าไปให้นะกำลังขับสวนเข้าไป
เอาน้ำเมืองขับคู่กับสีฟ้าเดี๋ยวละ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 
ทางไปดิทางกลับพี่
ทางไป
ไปทางไป
ทางไปอะได้ตักให้
ไปไหนเนี่ยไม่มีนะไปไหนเนี่ยเอ้ยรถไหนนะเทสลาไม่มีนะน้องพิกัดผิดนะเนี่ย
เหมือนผมเห็น
ซ้ายไปเลย
มันขึ้นมาทางซ้ายปะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปหาพวกเซนก่อนตอนนี้พวกเซนอยู่ไหนตอนนี้
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
โดนอยู่
เข่าเข่าอันนี้ครับ
สามท่อสามท่อครับ
เข่าสามท่อ
เดิน ยู เอฟ ไล่
โอ้โห
โอ้ยกลุ่มกลุ่มกลุ่มใหญ่ใครอ่ะกำลังเข้าไปอ่ะสามท่อ
เนี่ยพี่
แต่กลุ่มใหญ่เขานั่นแหละ
กลุ่มใหญ่แล้วเหรอแป๊บ
ยุ่งเลย
มันอุ้มไม่ได้เนี่ยอุ้มไม่ได้เนี่ยขาดจะจะด่างเดียวเหรอจะอุ้มด่างเดียวเหรอ
โอ้ใครมันเปิดเช่าจีชาร์จจีคาร์ลีละสามแสนมันอ่ะ
มันมีประเด็นนะตรงเนี้ย
มีปะไม่มี
อย่างพี่ไม่มีไม่มี
ตามกลับไทยถามนี้ปล่อยรถรถประมูลเหรอ
เอาเอาเอา
เช่าอย่างแพงเลย
บอยอดแสนมาสามแสนนะบอแพงสัตว์
กล่องซ่อมหมดยังพี่
ยังยัง
พี่ผมลงน้ำไม่ได้ในเขื่อนเจอกัน
เกินเหรอเดี๋ยวไม่ไปรับ
ลงผมลงน้ำผมลง
เขื่อนเขื่อนสามท่อใช่ปะเขื่อนสามท่อใช่ปะ
ใช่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 
เอ็งว่ายน้ำตรงว่ายว่ายวนว่ายว่ายวนเดี๋ยวพี่ไปจีค้าสีดำนะ
ถึงขั้นโดดลงเขื่อนอ่ะ
เฮ้ยถ้าถ้าวันนี้มันตีเราแล้วมันอุ้มเรามันก็อุ้มสวนได้นะ ลองจริงอุ้มสวนไปเลยแก๊งไหนก็ตามอุ้มสวนไปเลยก็ได้นะ ต้องได้ตัวหลุด
แขนเหรอพี่แจ็ค
ได้ตัวหลุดอ่ะ อุ้มสวนดีกว่าเพราะว่าเราเสียเดี๋ยวเราเราต้องให้มันเสียบ้างเว้ย
ถ้าเกิดว่าเราเกมเราไม่คุมนะพี่มันน่าจะดักนะ
มันก็ฉลาดอุ้มดิน้องวิธีอุ้มเยอะแยะมึงหาวิธีอุ้มไม่ได้เหรอ ไอ้หนุ่มตอบพี่ดิมันจะเกมเดียวเหรอชีวิตเนี้ยมันจะไม่หาวิธีอื่นไม่วันอุ้มเลยมันจะรอลงตัวแรกเดียว
ไม่พี่เผื่อเกมไง
เออ
ก็เหมือนพวกนักกีฬาโอลิมปิกอะพี่แล้วมันมีมันว่ายตามสามตัว
เออเดี๋ยวพี่ลงไปเอง มันอยู่ในปะ
ผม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 มารอรับแล้วแต่ว่ามีแค่พวกมันที่ ว่ายว่ายตามพี่
อ๋อ
พี่เซนรอรับพี่เซนรอรับแต่อีกคนหนึ่งพี่พี่แจ็คต้องมารับพี่
ตรงไหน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 
มันมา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 
มันเยอะไหมพี่ถ้าไม่เยอะเราสวนได้นะ
มันตกน้ำหรือเปล่า
ตกรถนะพี่
ไหนไหน
ไหนไหนอยู่ตรงไหนฝั่งไหนฝั่งเขื่อนหรือว่าฝั่งไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฟังฟังเกิดเลยพี่ฟังเกิดเลย
อย่าเสียงนะอย่าเสียงนะอย่าเสียงนะ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้ายมีตัวนึง ซ้ายหกศูนย์นะ
ไม่คุ้มอยู่ดี เฮ้ยเดี๋ยวพี่เรา ตกน้ำเยอะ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 มันไม่มีรถกลับมันไม่มีรถกลับมันไม่มีรถกลับ
เพื่อนเพื่อนมันไล่ผมอยู่กับเขาแต่มันกลับไปแล้วพี่มันกลับไปแล้ว
ตกน้ำแล้วเทสลาตกน้ำแล้ว
สองคันเลยนะพี่แจ๊ค
เล็กซัสมีไปเล็กซัสไปเล็กซัสไป
ไปเราไปเราไปเรา แต่ว่าไม่บ้านฝั่งไหนวะเซิร์ฟพี่อยู่ฝั่งนู้นเลยดิ
ถ้ามันอยู่กลางน้ำพี่ตรงฝั่งเนี่ยหน้าเราเลยขวา
เนี่ยเนี่ยซ้ายซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายเนี่ย
ฝั่งฝั่งขวาเราก็มีฝั่งซ้ายเราก็ได้
ซ้ายขวาก็มีเหรอ
นี่ไงพี่ตรงนู้นอะไกลๆเลย
เราจะ
ไล่อยู่มันไล่กันอยู่
เนี่ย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 
โอ้โห พี่เซนพี่เซน
มีรถกลับเยอะไม่มีรถกลับเยอะ
ที่ปั๊มมันอยู่ใช่ปะ
มันอยู่เทเทล่าขาวเทล่าขาว
ถ้ามันไม่อยู่ตรงสะพานอ่ะมันไม่อยู่ตรงสะพานอ่ะ
แป๊บนึงอย่าลงไม่ได้อย่าอย่าเสี่ยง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 
ไม่ได้ลงไม่ได้เยอะมาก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 
เฮ้ยชิบหายละ
อุ้ยพี่พี่แจ็ค เกือบไป
ได้ปะได้ปะ
ตัวไหนผมตัวไหน
รอรอพี่รอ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 
เซนรอดยังเซนรอดยัง
เล็กซัดมันหรือซัดใครน่ะ
เฮ้ยส่งข้อความบอกเลยนี่ว่ายเข้าฝั่งนี้ ว่ายว่ายมาว่ายว่ายมาตรงกลางอะไกลไกลไกล
เพื่อนเราล่วงเพื่อนเราล่วงเพื่อนเราล่วง
โอ้โดนยิงอีกเนาะอย่าอยู่เฉยดิมันมีปืน
ตรงริเวอร์โต้เนี่ยตรงรถเยอะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวรับ
มันคิดว่ามันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำหรือเปล่าวะตอนเนี้ย
เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนพี่แล้วผมลงแล้วเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเราโดนพี่เพื่อนเราโดน
ตรงไหนตรงไหน
แต่มันเยอะมันเยอะมีปืนด้วยข้างล่างเลยพี่พี่แจ็คตายแล้วด้วยเพื่อนเราตายแล้ว ค้อนทอทำอะไรไม่ได้เลย
ยูเอฟด้วย
เพื่อนเราโดนไปแล้วแม่งช่วยแม่ง
แจ็คกี้ได้พี่ผมลงไปส่งให้พี่
พอถอยพอถอย
ยู เอฟ อยู่นะ
เป็นคนดิรับเพื่อนขึ้นเป็นคนดิ
เฮ้ยชนดิ
มาลงมาลงมาลง
เนี่ยแม่งชนรถผม
อย่าเขินเขินเรื่องหน้าแดงพี่เขินพี่เขินเรื่อง
นะครับผม
เพื่อนเพื่อนเราหล่นสองนะเพื่อนเรา
ก็นะครับผม ชี้ครับชี้ครับ
ดูแล้วสวย
ไม่ชี้ครับชี้ครับขอเบอร์หน่อย
รถไอ้แจ็ค
กูเหรอ เจ็ดสองหกหก
อยู่โคตรเยอะอ่ะ
ที่ไหน
กลับผมไม่มีรถกลับ
อยู่เขื่อนอ่ะเจมก็อยู่อ่ะ
ตกไอ้เหี้ยกูตก
ไม่น่าทักเลย
กูบอกแล้วอย่ามาถ้าไม่ใช่รถแรงอย่ามา
อยากรู้อยากลองไหมพี่
เอ้าไอ้กัสตกเหรอ หายละ
บึ้ม
เออผมจะตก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 
เขาให้คนอื่นชุบแล้วเขาก็ตีเราต่อ ได้
สัตว์เอ้ย
พี่ผม
โอเคแล้วไป
ผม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 พี่ผมผม
พารถพารถพารถ
มาดิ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 ตั้งกันมาดิ
กูก็นึกว่าใคร
เพื่อนโดนเต็มเลยพี่ตะกี้
รออะไรน้องมันก็ตายเต็มน้ำเลยเมื่อกี้มันตายเต็มแม่น้ำอ่ะ